ค่ะ
แล้วคราวนี้อยากจะถามอีกหนึ่งคำถาม การเตรียมตลาดอาริยะในรอบนี้เด็กๆจะได้มีส่วนร่วมอะไรอย่างไรบ้างในวันงานนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้มันก็เข้าสู่งานเพื่อฟ้าดินเนาะพี่วบบบใช่ไหมวสามบอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าฮะ
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงของการบำเพ็ญคุณ
อืมอืม
ก็อาจจะไปช่วย
จัดเตรียมสถานที่
ฐาน ใช่ค่ะ จะเตรียมสถานที่
ทำป้ายราคา
ทำอะไรก็แล้วแต่
อ่าลงของ
อ่า แต่พอเข้างานปุ๊บเนี่ย แต่ละพุทธสถานเนี่ยจะมีร้านที่ต้องรับผิดชอบอ่านั่นแหละค่ะ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เด็กแต่ละพุทธสถานก็จะเข้าไปสู่
อ่าขบวนการตรงนั้น
ของตัวเอง
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่าภาษาจะเปลี่ยนแล้ว เพราะจะมีประชาชนโอ้มาแบบหลั่งไหลเข้ามา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอย่างของบ้านราชเนี่ย
อ่า
อ่า ต้องรับผิดชอบล้างหางนะ ล้างภาชนะใหญ่นะ
อื ม
ต้องรับผิดชอบห้องน้ำทั้งหลังพระพุทโต ทั้งหน้าตรงด่าน
อืม
ทั้งเงินส่วนที่พี่น้องที่จะมาซื้อของเนี่ย
อือฮึ อืม
จะมาใช้
ค่ะ
จะต้องทำให้สะอาดเอี่ยมอยู่ตลอดเวลาเหมือนปั๊มน้ำมันหลวงพ่อฟ้าไทยบอกทำห้องน้ำยังไงก็ได้ให้เหมือนปั๊มน้ำมัน
อา เออ <laughs> เออ
<laughs> หลวงพ่อว่าอะไรเงี้ย
สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งาน
ใช่ใช่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมี อ่า ทั้ง อ่า ปุ๋ยอะไรก็จะแยกไปแล้วทีนี้ไปทั้งไปขึ้นปุ๋ยบ้าง
อืม
ไปช่วยร้านค้าบ้าง
อืม อา
ไปช่วยทุกจุดที่ขอมานะคะ
อาๆ
มันก็จะมีรายละเอียดแต่ละคนอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ อา
อย่าง กสิกรรมพัฒนาบางส่วนก็ก็ต้องไปขายข้าวจี่
ไปทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยอา
อ่า อะไรอย่างเงี้ย ใช่เด็กก็จะกระกระจายกันไปแหละอะไร
อืมๆงั้นเดี๋ยวบรรยากาศเราจะมาเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งความพร้อมประมาณไหนแล้วคะที่ราชธานีอโศกตอนนี้ที่จะต้อนรับพี่น้องในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้
เนี่ยค่ะ ค่ะ ค่ะ คือพูดง่ายๆว่ามันไม่ใช่เฉพาะราชธานีอโศกพี่
อืม
ทุกที่
อืม
เราเป็นชุมชนสังสาธารณโภคี
ราชธานีอโศกคือเป็นแค่สถานที่ให้ทุกคนได้มาบำเพ็ญ
ใช่เป็นแค่สถานที่ เป็นแค่สถานที่ แต่ชุมชนสาธารณโภคี หรือว่าชาวสาธารณโภคีเนี่ยก็คือชาวอโศกทุกที่มาช่วยกัน
อืม อืม
ให้บ้านลาดที่เดียวไม่สำเร็จพี่
อือฮึ อืม
ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ย
อืม
พี่น้องที่มาเห็นไหมพี่ อยู่ อยู่ อยู่ของอยู่ใต้บวรอ่ะ
อืม
อ่าศีรษะก็มาแล้วอ่า
ค่ะ อา
ทะเลธรรมก็มาแล้วปฐมสันติมาทุกคนคือรับผิดชอบในหน้างานของตัวเองแล้วนะคะ
ปฐม สันติ อา
บ้านราชเป็นแค่สถานที่จัดงาน บ้านราชก็รับผิดชอบหน่วยนึง
อืม อา
หน่วยร้านค้าของบ้านราชที่บ้านราชจะต้องรับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่สังคมที่พี่น้องแต่ละที่มา มาช่วยกันทำให้เกิดสาธารณโภคีทำให้เกิดตลาดอาริยะ
อืม งานนี้จะสำเร็จได้ต้องมาจากทุกหน่วยทุกพื้นที่นั่นแหละ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกคนต้องช่วยกันนะคะไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง
อืม
แต่ทุกคนต้องรวมนะคะ ต้องรวมใจกัน
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ มันถึงทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้
อืม
คือใครช่วยส่วนไหนได้ช่วย
อืมใครมีศักยภาพด้านไหนจัดเต็มเลยไม่ต้องออกแรง
นะคะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วคราวนี้เนี่ยอ่ อยากจะให้ประชาสัมพันธ์งานตลาดอาริยะให้พวกเรา หรือว่าพี่น้องที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ ได้มาเอ่อร่วมงานไฮไลท์คืออะไร
ค่ะ ค่ะ คือ เอ่อ ด้วยว่า บ้านราชธานีอโศก หรือว่าพี่น้อง
อืม
ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องก็จะมาจากแถบจังหวัดอุบล จังหวัดใกล้เคียงนี่แหละค่ะพี่
อืม อะฮะ
นะคะ เอ่อ สถานที่ตรงนี้น่ะส่วนใหญ่แล้วผ่านน้ำท่วมมา
อืม อืม
ไฮไลต์ของที่นี่ก็จะเป็นพวกที่นอน พวก
อา
อ่า อะไร
สินค้า
สินค้าอุปอุปอุปโภค
ที่จะต้องเข้าบ้าน
ใช่ใช่ค่ะ
อา
เพราะว่า เอ่อ เรา ม มองเห็นว่า สิ่งเหล่านั้นน่ะมันหายไปกับน้ำท่วม
อืมอืม
บางบ้านนะคะ
ๆ
ก็เลย ก็เลยทางทีมตลาดอาริยะเนี่ย ก็เลยจัดหานะคะ จัดหาสิ่งที่คิดว่าพี่น้องจะสามารถ
อืม อืม
ใช้ประโยชน์ได้สูงสุด อะไรเงี้ย เพราะที่ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนเนี่ยเก็บตังค์เพื่อที่จะมางานนี้
อืม ๆ อื
ดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนนะคะ
ม
เชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ
อืม
มาร่วมงานนะคะ อย่างน้อยๆคือเรามีอาหารจานละบาท
ค่ะ อา
อา
บาทเดียว
ค่ะ เรามีอาหารจานละบาท
<chuckles>
เรามีสินค้าอุปโภคเยอะแยะ
อา
เครื่องใช้สอยเยอะแยะไปหมดเลยที่มาบริการพี่น้องในราคา
อา
Boonniyom นะคะ
อา
ในราคาต่ำกว่าทุน ในราคาเท่าทุน
อา เอ่อ อันนี้เป็นตลาดอาริยะ ขาดทุนเท่านั้น
ขาดทุนเท่านั้นอาใช่
อา
ในราคาที่ขาดทุนนะคะ ซึ่งปีนี้หลวงปู่ให้ขาดทุน สิบ ล้านนะพี่
อาตอนแรกเราก็ไม่กล้าพูดตัวเลข <laughs> แต่ตอนนี้พูดได้แล้ว
นะคะ ค่ะคือ
เพราะหลวงปู่พูดเองชัดเจน
ค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่า
ที่ผ่านมาเราไม่เคยขาดทุนเยอะขนาดนี้
ค่ะ ใช่ เพราะว่าอ่า
อา
หลวงปู่เห็นว่าพี่น้องอะลำบากประชาชนลำบาก
มันหาย เราหายไปตั้ง สาม ปีเนาะ
ใช่ ประชาชนลำบากจากน้ำท่วม
เออ
เพราะว่าปีนี้น้ำท่วมหนักกว่าทุกปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลวงปู่ก็เลยอยากจะช่วยพี่น้องประชาชนนะคะ
อืม
เราก็เลยจะขาดทุนเยอะนะคะ
อืม ควักเลือดเราออกมาเลย <chuckles> แบบว่ามีเท่าไรเราเอามาช่วยพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่า ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่น้องแต่ละพุทธสถานมาช่วยกัน มันก็เกิดไม่ได้อีกแหละ
อา
มันก็เกิดไม่ได้อีกแหละค่ะ ดังนั้นเราก็อยากจะเชิญชวนนะคะ
ค่ะ
ให้พี่น้องมาเที่ยวนะคะ มีน้ำตก
อา อา
ใช่ไหมคะ มีน้ำตกมีเรือ
สวนน้ำ
มีสวนน้ำ อ่ามีบ้านทรงไทยให้ดู
อา อา
มีตลาดทั้งตลาดอาหาร แล้วก็ตลาดสินค้าให้เลือกตามใจชอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่าพลาดนะคะ <laughs> ค่ะ
ค่ะก็อย่าอา ก็อย่าพลาดนะคะ อ่าเราก็เราก็ต้องไม่พลาดเหมือนกัน <chuckles> ไปชมบรรยากาศอย่างน้อยคือเราได้อยู่ในบรรยากาศของตลาดอาริยะนะคะ
<laughs> อืม
ซึ่งเป็นการจัดงานใหญ่ครั้งแรกในรอบ
ค่ะ
สามปีของบ้านราชด้วย
อืมต้องบอกว่า ทุกอย่างมันเหมือน New born เลย ก็คือเกิดใหม่ สร้างใหม่ไปด้วยกัน
อะฮะ ค่ะใช่
ค่ะ
ๆค่ะ
ขอบคุณน้องตี้มากนะคะน้องตี้ประเทืองธรรมนะคะคุรุราชธานีอโศกนะคะ
ค่ะขอบคุณเช่นกัน ค่ะ
นักเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศกก็ทำภารกิจเสร็จแล้วในช่วงเช้าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชมพื้นที่ที่เป็นการ